อ่ะวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับสำหรับใครที่ มีบางคนไม่อยากใช้รายเดือนแล้วไม่อยากจ่ายรายเดือนแล้วมีแต่ค้างชำระหนี้มาเออนั่นแหละ ว่าทำไมไม่ถึงจ่ายนะครับทำไมไม่จ่ายนะครับเพราะว่าเราติดแบ็คลิสต์อยู่ใช่ไหม อ่าก็คือ มีปัญหา นะครับเราอยากเปลี่ยน ระบบรายเดือนไปเติมเงินนะครับก็คือเราต้องเคลียร์ยอดยังไงให้หมดมาดูกันเลยครับ เนี่ยครับสำหรับบางคนที่เจอปัญหานะครับนั่นก็คือนะครับ เราอยากจะเปลี่ยนระบบรายเดือนเป็นเติมเงินนะครับแต่ว่า เรามียอดค้างชำระอยู่อย่างเช่นนะครับมี เก้าพัน เนี่ยโอ้โหผมไปดูในพันทิปมานะ ประมาณนะครับชำระประมาณเกือบ เก้าพันสองร้อย เลยนะครับ เก้าพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับจ่ายไม่ไม่ไม่หวัดไม่ไหวครับผม อ่าก็คืออย่างนี้เลยนะครับ มันก็ต้องจ่ายนะครับถ้าถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวจะ ยกเลิกรายเดือนเป็น ยกเลิกรายเดือนเปลี่ยนเป็นเติมเงินไม่ได้นั่นเองมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยใช่ไหมอ่า ก็คือการเปลี่ยนระบบรายเดือนเป็นเติมเงินนะครับนั่นก็คือเราต้องไปยกเลิกที่ ศูนย์ True Shop เท่านั้นนะครับไม่สามารถยกเลิกกับ call center ได้นะครับปัจจุบันที่ผมไปยกเลิกเนี่ยนะครับปีที่แล้วผม ได้ทำการโทรหา call center นะครับ แล้วเขาจะให้เราเนี่ยทำการยกเลิกรายเดือนเป็นเติมเงินนะครับเปลี่ยนเป็นเติมเงินให้เราแต่ว่า เรานะครับมียอดค้างชำระอยู่นะครับก็คือ พอบินมานะครับพอบินมาอันเนี้ยนะครับถ้าเราเปลี่ยนระบบรายเดือนเป็นเติมเงินเนี่ย นะครับผมเนี่ยไม่รู้ว่ามันมีค้างชำระมาด้วยนะครับก็คือ ผมก็ต้องจ่ายครับผม อ่าผมก็ต้องจ่ายนะครับจ่ายรายเดือนนั่นแหละ นะครับบางที มันมีบกผิดปกติมาด้วยนะครับ ก็คือมันต้องจ่ายครับมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับต้องจ่ายรายเดือนเท่านั้นมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ อ่าผมก็จ่ายไปแล้วนะครับแต่เปลี่ยนระบบรายเดือนไปเติมเงินได้ไหมอันนี้ได้ครับ อ่าพอพอพอเราเปลี่ยนระบบรายเดือนไปเติมเงินถ้าเราไม่เติมเงินเนี่ย ซิมเนี่ยมันก็จะถูกตัดถูกยกเลิกบริการไปเองนะครับซิมของ True นะค่าย True ไปยกเลิกที่ค่าย True เท่านั้นนะครับ อ่าไปยกเลิกรายเดือนที่ค่าย True เท่านั้นไม่สามารถยกเลิกผ่าน call center ได้ปกตินะช่วงโควิดนะครับ True ไม่เปิดให้บริการนะครับนั่นก็คือให้เราติดต่อ call center แล้วทำการไปยกเลิกนั่นเองมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ หมายถึงว่าเราไปยกเลิกไง นะครับบางทีเนี่ย นะครับยกเลิกได้มันก็จะเป็นประมาณนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับแต่ปัจจุบันนี้สมัยนี้นะครับทำได้หรือเปล่าอันนี้ลองโทรไปถาม call center ดู นะครับเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยมันทำได้แน่นอนนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับเอ่อถ้าใครอยากจะเปลี่ยนระบบรายเดือนเติมเงินต้องเคลียร์ยอดค้างชำระให้หมดนะครับ อ่าต้องเคลียร์ยอดค้างชำระให้หมดนะครับ หรือใครที่ต้องการที่จะยกเลิกเบอร์นะครับ ผมพูดเกี่ยวกับใครที่ต้องการที่จะยกเลิกเบอร์นะครับ ยกเลิกเบอร์รายเดือนนะครับ ยกเลิกเบอร์รายเดือนนะครับ ก็สามารถยกเลิกได้นะครับ ยกเลิกเบอร์รายเดือนไปเลย ปล่อยให้มันตัดไปเลยนะครับ เราเคลียร์ยอดค้างชำระเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ถ้าเราเคลียร์ยอดค้างชำระไม่ ถ้าเราไม่เคลียร์ยอดค้างชำระจะไม่สามารถยกเลิกเบอร์รายเดือนได้นะครับ มันก็จะตัดไปไม่ได้นะครับ เราต้องเคลียร์ให้หมดนะ อ่ะ ของ True เท่านั้นนะครับ ที่ผมพูดมานะครับ แต่บางทีมีคืนนึงอ่ะ มีเจ้าหน้าที่โทรมาหาผมนะครับ ก็คือเขาสอบถามว่า เขาสอบถามว่าอะไรว่าหรือปะ ผมเนี่ยใช้ระบบรายเดือนใช่ไหม บางทีเขาแนะนำโปรโมชั่นอะไรก็ไม่รู้เนาะ ผมก็ไม่สนใจอ่ะ ผมก็มีเน็ต สาม บี บี นะครับ อ่า ผมก็มีเน็ตไม่อั้นของ True อยู่แล้วนะครับ ของ True Move อ่ะนะครับ ผมมีเน็ตไม่อั้นของ เอ ไอ เอส อ่ะนะครับ หรือค่ายอื่นๆโทรมาเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ แต่มันมีอยู่ว่าเลยไหม มีเจ้าหน้าที่นะครับ โทรมาบอกว่าคุณมียอดค้างชำระเท่านี้เท่านี้นะครับ เขาจะให้เราทำการมาเคลียร์ยอดค้างชำระให้หมดนะครับ ก็คือโทรมาทำไม อันนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจนะครับ ก็คือเขาให้เราเคลียร์ยอดค้างชำระนั่นเอง มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ อ่า เพราะว่าทุกคนเนี่ยโดนกันหมดแล้วนะ ผมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้รายเดือนนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ผมใช้แต่ซิมเติมเงินนะครับของ True นะ ที่ผมไปเปิดเบอร์ใหม่นะนะครับ จะเติมเท่าไหร่ก็ได้ สิบ ยี่สิบ บาทนะ ก็เติมผ่าน True Money Wallet ไปนะครับ เติมผ่านแอปธนาคาร แอปธนาคารก็ประมาณ ยี่สิบ บาทนะ ธนาคารอื่นๆก็ ยี่สิบ บาทเหมือนกัน มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ ก็คือมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือเราสามารถเติมเงินได้นั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคปะ เติมเท่าไหร่ก็ได้ครับ ถ้าวันมันหมดนะครับ เราก็เติมเงินนะครับ ถ้าวันยังไม่หมดนะครับ ก็สามารถเติมเงินได้ แต่ไม่เติมเงินก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ วันก็ไม่ตัดหรอกครับ ถ้าวันเหลือเยอะ สูงสุด สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ตัดครับ ซิมมันก็จะไม่ถูกยกเลิก ถ้าใครซิม ซิมอยู่ไม่ถึง สามร้อยหกสิบห้า วันแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวเนี่ย ซิมมันก็จะตัดไปเอง ซิมมันก็จะถูกยกเลิกไปเองนะครับ ก็คือ เบอร์โดนขายตามทอดตลาดเลยนะครับ เบอร์โดนขายเลยนะครับ ขายตามทอดตลาดนะ อ่า รู้จักไหมตามทอดตลาด รู้จักเนาะ เออ นะครับ เบอร์มันก็จะโดนขายไปเลยนะครับ และเบอร์ก็จะโดนยึดไปด้วยนะครับ ยึด ยึดตามบริษัทเขาอะ บริษัททรูอะนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดไว้เพียงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้กันเลย นะครับ สำหรับใครที่ไม่จ่ายรายเดือนนะก็ ติดแบ็คลิสต์เขานะครับ ติดแบ็คลิสต์เขาเท่านั้น นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ